พระแม่กวนอิมหยกขาวณวันนี้นะครับวันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดณขณะนี้ ท่านรองแม่ทัพภาคที่สามพลตรีวิทยาแก้วพรหมเป็นผู้แทนแม่ทัพภาคที่สาม ได้ เคลื่อนขบวนโดยมีเจ้าหน้าที่พิธีวัฒนธรรมอัญเชิญเทียนพรรษาพระราชทานขึ้นมายังศาลาแห่งนี้นะครับผู้ร่วมพิธีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านก็นั่งอยู่ในอาการอันสงบไม่ต้องลุกขึ้นยืนแต่ประการใดนะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับ ถ้าจะลุกขึ้นยืนเมื่ออัญเชิญผ่านครับ
เจ็ดหมื่นสองพันบาท บาทนี้ได้รวมยอดไหม มาเก้าหมื่น รวมเป็น คณะลุงพลป้าแตน
เอายอดเอายอดเอายอด
และแม่นกน้อยถวายปัจจัยร่วมบุญเทียนพรรษา หกสิบเก้าวัดน้อมถวายเป็นพระกุศลสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพจำนวนหนึ่งแสน หนึ่งหมื่นบาทสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
ท่านได้เห็น หลวงตาสินทรัพย์จรณธรรมโมจะได้แสดงธรรมเป็นวาระที่สอง และวาระที่สาม การถวายเทียนของ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ ช่วงนี้ขอทุกท่านนะครับที่สะดวก ที่แถว เดินเดินแถวตามถนนเลยนะครับเจ้าหน้าที่จะอัญเชิญ เทียนพระราชทานเทียนประธาน ตามถนนขึ้นมา ซ้อมแล้วก็ต่อเนื่องเลยครับออกมาแล้วครับ
มายัง
สิบสิบหกศูนย์ศูนย์ประธานถึงตรง
มาหยังโตน่ะมาหยัง
มายัง
นี้ก็เคลื่อนขบวนขึ้นมาบนนี้เลยนะครับ
จังหวัดเฮาเด้เนี่ย
จังหวัดเจ้าบ่
อืม
ไม่
โอ้อยู่สกลก็จริงแต่ว่า
ข่อยบ่ได้จริงข่อยบ่มาเด้ กลับแล้วครับกลับแล้วเพิ่งกลับแล้ว เอามามีตังค์วะฮะ เอามามีตังค์วะ มามามา ได้แล้วก็ไปแล้วได้แล้วก็แล้วแล้ว
นับไปแล้วมาล้านหนึ่งหลายอยู่นี่
โอ้
ท่านบ่ครบเลยรับผิดชอบเด้อ
ท่านได้จับดอกท่าน ท่านได้จับดอกสัน
ไม่เป็นตุ๊ดตั้งแต่เมื่อไหร่ ตุ๊กกี้ตุ๊กกี้ เป็นตุ๊ดตั้งแต่เมื่อไหร่
เอ้ามาทำอะไร เอ้าตายแล้ว
วันแน่ บ่ได้เฮาถ้าอยู่นำกันแตกจิตเฮาถ้าอยู่
เอ้า
family บ้านนา
นำกันน่ะแตก
family บ้านนาสี่ร้อยโลเฉยๆ
กลัว
นะครับขออนุญาต คณะข้าราชการที่แต่งชุดปกติขาว ครับใส่ใส่เลยครับ ครับหากว่าได้เดินทางมาถึง วัดราชคีรีหิรัญญารามแล้ว ก็เมตตาขอกราบนิมนต์อีกสักครู่หนึ่งนะครับจะขึ้นบนประจำบนอาสนะสงฆ์เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนพิธีซึ่ง ในนะครับเพราะนั้นคณะศรัทธาอุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน ที่มาแล้วนะครับเวลานี้
อันนี้ตั้งแถวนะครับผมตั้งแถวรอ ครับผมรอ รับต้นเทียนนะ
เจริญพระพุทธมนต์ ฉลองเทียนพรรษาพระราชทาน เจ็ดรูปนะครับขอเมตตาที่ได้รับนิมนต์แล้ว สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาที จะขอเมตตากราบนิมนต์ขึ้น
เขาบอก
ไป
ประจำยังอาสนะสงฆ์
พิชิตเรากลับกัน
ในท่านในศาลาแห่งนี้นะครับ
มีมีกระเป๋าแล้วไป ไปไป ได้กระเป๋าแล้วไปไปไป ฮะ
มีอยู่สองร้อย
เฮ้ย เขากดมาเมื่อกี้นะ เห็นแบงค์ยี่สิบอย่างนี้นี่
แบงค์ยี่สิบมันคุ้มไหมล่ะ
เออ
ดีนะครับ ทองเขตหนึ่ง พระครูสุนทรขันติคุณ เจ้าวาดวัดวังประดู่ นั่งข้างไหน ทีมโน้นนะ ตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าหน้าอำเภอวังทอง เดินทางมาถึงแล้วนะครับขอกราบนิมนต์ อย่าง
อันนี้เข้าแถวรอนะครับผมรอรับ ต้นเทียนนะครับผมเนาะ ด้านหน้าก็จะเป็นข้าราชการนะครับผม หน่วยงานราชการต่างๆนะครับผมอยู่ข้างหน้านะครับผมด้านหลังก็เป็นประชาชน บุคคลทั่วไปที่มาร่วม นะครับผมเข้าแถว รับ ต้นเทียนนะครับ
จักซอส ถ้าเข้าไปเข้าแถวมันไม่ได้ขาย
อืม
ได้ขออนุญาตนะครับขออนุญาตท่านผู้เกียรติที่อยู่หน้าภายใน จะอัญเชิญเทียนพระราชทานและเทียนประธานของ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ และพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณเข้าสู่ศาลาประกอบพิธีแห่งนี้เพราะนั้นขออนุญาตทุกอย่างในเวลานี้ จะอยู่ในยารามพระแม่กวนอิมหยกขาวณวันนี้นะครับวันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดณขณะนี้ ท่านรองแม่ทัพภาคที่สามพลตรีวิทยาแก้วพรหมเป็นผู้แทนแม่ทัพภาคที่สาม ได้ เคลื่อนขบวนโดยมีเจ้าหน้าที่พิธีวัฒนธรรมอัญเชิญเทียนพรรษาพระราชทานขึ้นมายังศาลาแห่งนี้นะครับผู้ร่วมพิธีท่านผู้เกียรติทุกท่านก็นั่งอยู่ใน อาการอันสงบไม่ต้องลุกขึ้นยืนแต่ประการใดนะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับ ท่านจะลุกขึ้นยืนเมื่ออัญเชิญผ่านครับ